เจาะ น้ำ ลำปาง สวัสดีครับมาเจอกับผมช่องเจาะน้ำลำปางครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนายกะเพราไก่กับช่องเจาะน้ำลำปางนะครับ ช่องเดียวที่กล้าการันตีไม่เจอน้ำไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ช่องเราจะทำการอัพคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ครับผมบ่อนี้ เป็นบ่อที่มีความลึกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตรนะครับ กับท่อ ห้า นิ้ว ปั๊มที่ลงให้ลูกค้าคือปั๊ม
แต่ว่าหนวดมันมาเนี่ยมันน้อยกว่าเก่าน้อย
สองแรงครับท่อนิ้วครึ่ง
ครับครับครับนั่นนะน้อยน้อยน้อยอัน
กว่าตี
บ่อนี้เรา
อันอันนี้มันจะ
ทดลองการ
เออมันมันมันยกสูงหน่อยมัน
เปิดน้ำดูแล้วนะครับว่าเปิดได้สูงสุดถึง
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ บ่อนี้ต้องใช้ปั๊มที่แรงหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่อนี้เป็นฟาร์มวัวนะครับ วัวแต่ละตัวนี่ สอง สาม สี่ ห้าแสนนะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องการใช้น้ำในการปลูกหญ้าด้วยนะครับ ถึงเราต้องลง submerse ให้แรงนะครับ ไปที่ประมาณ ไม่ถึง แปดสิบ เมตรนะครับ การที่เราหย่อนปั๊มลึกนะครับ น้ำเราจะ พุ่งออกน้อยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา หย่อน ปั๊มลงตื้นนะครับ น้ำจะพุ่งออกแรงนะครับ แต่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราหย่อนไม่พอดีนะครับ จะทำให้เกิดน้ำขาดนะครับ แต่บ่อนี้ของเราไม่มีขาดเลยนะครับ เอฟ ซี สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ใต้คลิปและคอมเมนต์เลยครับ เราจะมาตอบให้ทุกคลิปนะครับ ของเราเจาะทั้งหมดลำปางลำพูนเชียงใหม่นะครับ สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ ขอบคุณครับ
โอ้นี่นะ
ถ้าเป็นสีนั่นเป็นหนัก